โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแกล้งพี่ฟุกนะคะ ก็คือแบบว่าพี่ไม่เคยแกล้งมันได้เลยนะ วันนี้พี่จะมาแกล้งถอด skin ปืนมันนะ แล้วก็แบบชวนมันไปลงแรงเราดูว่ามันจะหัวร้อนไหมนะคะ <laughs> เราจะทำให้มันเนียนที่สุดนะคะ โอเค ไปเปลี่ยน skin ปืนมันเลยดีกว่าเนาะ ไม่แบบไม่เสียเวลาละ อยากแกล้งละหมั่นไส้ <laughs> เข้ารหัสฟุกกันเลยดีกว่านะคะ แฮมแฮมโดนแน่ฟุก วันนี้ไม่รอดหรอก <laughs> เออ ขอเข้าแป๊บนึง ขอเข้าแป๊บนึง โหลดนานจังวะ เฮ้ย โอ้ โอเค ไปเปลี่ยนกันเลย อยากแกล้งละ โอเคค่ะ อันนี้พี่ก็ได้ทำการเปลี่ยน skin ปืนของฟุกนะคะ ก็พี่ไม่เอามัดออก ไม่ ไม่เปลี่ยนอะไรอย่างอื่นนะ คือแบบว่าเอาแค่ skin ปืนออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันรู้เนอะแบบมันยิ่งจะแบบแกล้งยากแล้วก็ฉลาดอยู่ พี่ว่าครั้งนี้แหละพี่จะแกล้งมันได้แล้วก็เนียนที่สุดนะคะ ในคลิปอาจจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่าพี่เร่งความเร็วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เนี่ยไอวงไอวอลแหละเอาออกให้หมดดิ ยกเว้นพวกนั้นเดี๋ยวมันรู้ <laughs> เสร็จกูเด้โอเค แล้วก็พี่ได้ทำการชวนฟุกมาเล่นนะคะ เสียงนี้พี่มาทีหลังนะ เพราะว่าเสียงในคลิปมันฟังไม่ชัดนะคะ พี่ก็เลยมาทีหลังเนาะ นี่พาเข้าลุงแงงหน่อยเข้าเกมแบบเนียนๆอะไรอย่างงี้ มันไม่อ่านนะคะ เราก็จะใช้วิธีเด็กเกรียนค่ะทุกคน <laughs> กดไปอย่างนี้เลยนะคะ ใช้วิธีเด็กเกรียนนะคะ แบบเห็นไหมอ่านเลยเนี่ยโทษเวลาแบบแฟนใครไม่อ่านนะ ทำทำแบบนี้เลยนะ จะเล่นหรอ เอาใช่เราจะเล่นไม่สีแต้ม <laughs> โดนแน่ปกติพี่จะสีแต้มนะคะ ไหนบอกมองไม่เห็นคน เออ ก็อยากเล่นหรอ เออ ทำไมอ่ะ
อันนี้พี่ขอตัดภาพไปในเกมเลยแล้วกันนะคะ
เราดูว่านางจะออนหรือยัง นางก็ยังไม่ออนนะคะ <laughs> เราได้ไปเปลี่ยนของนางนะคะ ถอด skin ปืนออกหมดนะคะ แต่เราไม่ได้ถอดแอร์บอร์ดกับร่มหรือว่ากระเป๋านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนางจะรู้ตัวนะคะ ให้นางไปรู้ตัวตอนเก็บปืนนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหัวร้อนไหม ว่าแม่ง fail แน่เลย มันเป็นคนไม่ค่อยหัวร้อนทุกคนแล้วแบบแกล้งโคตรยากเลยอะ คือแบบแกล้งยากชิบหายอะ เอ้า แล้วกูไปถอดบัตรมันเหรอวะ ไม่ได้สงสัยปะเนี่ย เออไปถอดบัตรมันตอนไหนวะ <laughs> กดออนแล้วทุกคน เราเชิญมา เรามันเชิญมากันนะ ตามไม่บอกไปมันเชิญแล้วล่ะพวกเชิญแล้วล่ะ ฮัลโหล
รู้
ทำเสียงแบบนั้นทำไม
อะไร
ทำเสียงแบบนั้นทำไม
ดูโมโย
<laughs> ทำไมอ่ะ
รู้
<laughs> ไปไปเล่นกันเขาอยากแต่เล่น
อ๋อแล้วทำไมกูไม่อยู่แล้วทำไมกูไม่ใส่หมัดวันนี้ใครมันถอดวะ ตบให้
เขาไม่รู้
ใครมันถอดวะเดี๋ยวกูตบให้
กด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  มันเกือบรู้ทุกคน <coughs> โอ้ติดบอลเลย
อ๋อมาแนวนี้ skin เอ็มโฟดำปิดเลยเนาะเอเคก็เอเคก็ skin ใหม่เนาะ
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องก่อนเข้าเกมกูเห็นแล้ว แล้วครับกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วยังไม่ ไม่ได้เล่นเลยกูรู้แล้วถืออย่างนี้รู้เลยถืออย่างนี้
แกล้งไม่ได้ แม่ง
ก็ว่าอยู่ มันแปลกๆนะมันแปลกๆเออ ไปเลยกดออกไปใส่ skin ปืนละกดออกแล้ว กดออกไปใส่ skin ปืนเลย
ดูนี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หรือว่าจะเล่น
พี่แกล้งมันไม่ได้แล้ว กดออกก็ได้แล้วแต่
กดออกดีกดออกกดออกจะ
อ่ากดออกก่อนดิ
จะเล่น
ก็จะออกก็ออก
เล่นดีกว่า
แล้ว
เอออะไรเรื่องอะไร กินปืนเนี่ย
เออโคตรเฟลเลย
แค่ได้ไปกินปืนนะ
โอ้เธอโอ้ อะไรที่คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเธอปิดคลิปให้เขาก่อน
อะไรอัดคลิปอ่ะ คลิปลงไหน
ปิดคลิปให้เขาเร็วๆเร็วๆปิดคลิปให้เขาก่อน
เอาไหน อันนั้นนั้นอันนี้อัดลงในไหน
เอาเร็วๆ YouTube
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับในในเป็นเป็นกำลังใจให้จงชูการแกล้งแกล้งผมด้วยแกล้ง
อีเราไม่เอานกมาตัว
เพราะแล้วเอาแล้วไม่เป็นใคร
ก็ไม่เอานกมาแล้วไม่เสือกลงขวาดูโอ้มีคนนอนตัวตัววิชาคามุยดีกว่าตัวแต้มลบแน่ๆเลยแต้มลบเยอะแน่เลยคามุยตัวออกออกออกกดออกกดออกตัวกดออกลบยี่สิบเร็วๆออก ไอ้ค้าง
แต่ skin ปืนนะแป๊บนึง เออ ไม่ได้ไม่เนียน
วิชาคามุย
ต้องมานั่งกินปืนนี่
ไปแล้วปิดคลิปละเออคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคน มันรู้ แค่นี้แหละ